สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะ โอม ภวัตชี้แจงหลังโดนแฉพฤติกรรมในอดีตรู้สึกผิดไม่เคยให้อภัยตัวเองกลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจไม่น้อยเมื่อมีแอร์ออกเขาหนึ่งในทวิตเตอร์ได้ออกมาโพสต์แฉถึงนักแสดงซีรีส์วายคนดังที่เคยบูลลี่แกล้งเพื่อนเมื่อช่วงสมัยเรียนมัธยมโดยได้บอกเล่าเรื่องราวที่นักแสดงคนดังกล่าวเคยทำเอาไว้ว่าเมื่อไหร่เพื่อนเก่าหนูจะโดนแหกเรื่องบูลลี่บ้างอรอมานานมากชายตึกเจมที่ชอบแกล้งเพื่อนตั้งแต่ประถมยันม.ปลายก็ยังคิดไม่ได้แถมชอบเลือกเหยื่อเป็นคนที่มีอาการออทิสติกอีกเพราะเขาสู้มันไม่ได้ไม่สนหรอกว่าตอนนี้เปลี่ยนไปยังแต่นี่รู้จักมันมาแต่เด็กสันดานแย่ยังไงก็แย่ยังนั้นจบเอางี้ใบว่าเรียนม.ปลายชายล้วนมหาลัยตึกข้างๆเพิ่งแมสช่วงโควิดแกขอโทษคนนั้นคนนี้ต่อหน้าแฟนคลับแล้วก็อย่าลืมกลับไปขอโทษคนที่แกเคยแกล้งเขาสารพัดด้วยนะใบมากกว่านี้ที่พี่ชาวเน็ตต้องช่วยหนูหารค่าทนายละซีนที่สาดน้ำใส่เพื่อนกลางโรงอาหารตอนม.ต้องยังจำติดตาอยู่ทุกวันนี้แต่แฟนคลับน่าจะบอกว่าน้องเป็นเด็กดีเห็นเพื่อนขาดน้ำเลยสาดน้ำเขียวให้งับ หลังจากทวีตดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกมาก็มีคนออกมาคาดเดากันไปว่านักแสดงที่ถูกแฉคนนั้นเป็นใครและหนึ่งในนั้นมีชื่อของนักแสดงหนุ่มโอม ภวัตจิตสว่างดี ตามมาด้วยคำใบ้ต่างๆจนเกิดเป็นกระแสตอบโต้ระหว่างชาวเน็ตและกลุ่มแฟนคลับจนถึงขั้นมีแฮชแท็กเรียกร้องให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงให้ชัดเจนอย่างโอม ภวัตออกมาพูดเถอะล่าสุด โอม ภวัตก็ได้ออกมาทวีตข้อความถึงประเด็นดังกล่าวผ่านทวิตเตอร์ว่า สำหรับเรื่องราวที่เป็นประเด็นอยู่ผมต้องขอโทษด้วยครับที่ออกมาอธิบายช้า เพราะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นด้วยผมขออนุญาตชี้แจงนะครับผมยอมรับครับว่าตอนเด็กๆผมซนและแสบมากพอสมควรซึ่งหลายๆ ครั้งก็เป็นการเล่นคึกคะนองแบบเด็กผู้ชายโดยไม่ได้มีเจตนาจะก่อให้เกิดความรู้สึกไม่ดีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ตอนมัธยมต้นที่ผมและเพื่อนๆแกล้งเพื่อนซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นผมและเพื่อนๆถูกอาจารย์ตักเตือนลงโทษด้วยไม้เรียวและเรียกผู้ปกครองเข้าพบผมและคุณพ่อคุณแม่ได้ขอโทษเพื่อนและคุณพ่อคุณแม่เพื่อนสำหรับความผิดของผมในครั้งนั้นเหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับผมและทำให้พยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นมาตลอดผมรู้สึกเสียใจถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตช่วงที่ผมเป็นเด็กยังทำให้เพื่อนคนนั้นต้องมีแผลในใจมาจนถึงวันนี้ผมขอโทษจริงๆจากใจนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นผมรู้สึกผิดตลอดชีวิตและไม่เคยให้อภัยตัวเองเลยผมขอโทษทุกๆคนที่ได้รับผลกระทบจากความคึกคะนองในวัยเด็กของผมด้วยนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ